สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ พบกับ ผมช่องต้ากิติศิลป์นะครับผมวันนี้ จะสอนวิธีดูเบสิกเหรียญเสือหมอบนะครับผม นะครับ จะมาสอนดูขอบตัดนะครับผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ใช้คำว่าเปรียบเทียบกันครับ เปรียบเทียบ ว่าเปรียบเทียบของเก๊กับของแท้เป็นไงวันนี้มีเหรียญของเก๊มาให้ดูนะครับผม ช่องผมก็ส่วนมากผมก็ไม่ค่อย สอนดูตำหนิเท่าไหร่เพราะส่วนมากผมดู ผิวเหรียญเป็นหลักนะครับ ขอบตัดเป็นหลักนะครับ ดูความตึงเหรียญผิวเหรียญนะครับผม นะครับ ยันตัวหนังสือนะครับคมชัดนะครับ อันนี้ ไม่ดู3เหรียญนะครับ แล้วก็จะสอนดู จะสอนแยกบล็อกนะครับท้ายคลิปนะครับผม จะสอนแยกบล็อกนะครับ อันนี้ มาให้ดูนะมีบล็อกจีวรแรกครับกระไหลทองนะครับผม อันนี้ บล็อก วงเดือนนะครับผม กระไหลเงินนะครับวงเดือนหน้านะครับ อันนี้ก็ บล็อกวงเดือนนะครับผม เห็นไหมครับตรงเสือ อันนี้วงเดือน หน้าหลังเลยนะครับผม ครับเอาปี19นะครับผม เสือหมอบจีวรแลบนะครับ ต้นนี้หลวงปู่ดำริให้สร้างเองขึ้นเลย ให้สร้างขึ้นเองนะครับผม หลวงปู่ แล้วมีเหรียญเก๊มาให้ชมนะครับผมเราจะมาสอนดูว่าแท้กับเก๊แตกต่างกันยังไงนะครับผมมาเข้าเรื่องเลยนะครับผม เดี๋ยวให้จดจำหน้าพระกันก่อนแล้วกันครับ ให้จดจำหน้าพระแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ครับ แล้วแกะซีลก่อน อันนี้เหรียญเต็มๆกัน อันนี้มีแต่พวกกระไหล่งั้นเลยอะ จะได้สอนจะได้ดูกระไหล่ใหม่เก่าด้วย เลยนะครับว่าความแห้งของกระไหล่เนี่ยเป็นยังไง อุ้ยซูมกัน นะครับสอนผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับผมส่วนมากสอนเรื่องเบสิกเหรียญนะครับ การดูขอบตัดนะครับ นี่นะครับ อันนี้บล็อก วงเดือนนะครับผม กระไหลสองยากมากบอกเลยครับ นี่นะครับหน้าหลวงปู่นะครับผม อันนี้บล็อกวงเดือนนะครับผมบอกเลยว่า สุดยอดมากครับ เหรียญนี้เป็นการช่างแกะพิมพ์นี่บอกเลยว่า เก่งมากครับผมดูลายกระหนกนะครับ ช่างแกะพิมพ์แบบว่า สุดยอดนะครับ เก่ง ดูนาคนะครับผม ก็ใครมีเหรียญนี้ก็ส่งมาได้นะครับผมรับเช่านะครับโอ้ย นะผมรับเช่านะครับ ในราคาที่ผมไปต่อได้นะครับผม มาดูผิวเหรียญนะครับผม ดูความตึงนะครับเป็นเส้นๆนะครับ จะเป็นเส้นๆนะครับ ความตึงเหรียญนะครับ นี่บล็อกวงเดือนนะครับอันนี้ ดูเส้นบล็อกวงเดือนนะครับมันจะคม คมมากครับ ดูหน้าหลวงปู่นะครับ องค์นี้ถือว่าจมูกนี่สุดบล็อกนะครับบล็อกนี้ รุ่นนี้นะครับถือว่าจมูกนี่สุดเลยนะครับ ผม ดูให้ดูความตึงเหรียญก่อนนะครับผม ความตึงเหรียญนะครับ ดูนาคนะครับหน้ากระหนกลายกระหนก นะครับลายกระหนกจะคมชัดนะครับผม เห็นไหมครับ วงเดือนจะคมนะครับ วงเดือนจะคมนะครับ คมชัดมากครับ นะครับมาดูข้างหลังครับ ยันนะครับ ยันนะครับผมอันนี้ก็หลังวงเดือนนะครับ หลังวงเดือนคืออะไร ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ สะท้อนแสงนิดนึงครับเป็นกระไหล จะมีวงเดือนนะวงเดือนนะครับ เหมือนข้างหน้านะครับ ข้างหน้าที่เขาบอกว่าบล็อกวงเดือนก็คือดูตรงนี้นะครับ จะเป็นวงเดือนนะครับหน้าวงเดือนหลังวงเดือนก็คือหลังวงเดือนก็คือตรงนี้นะครับ นะครับผม จะรอบเลยครับ นี่นะครับเขาเรียกว่า วงเดือนนะบอก นะครับผม แล้วต่อไปมาดูหลังนะครับ เห็นไหมครับ ความตึงเหรียญเป็นยังไงครับนี่ เห็นไหมครับ รอยกระแทกปั๊มนะครับ คือมันคมชัดมากครับยัน ของเก๊จะไม่คมอย่างนี้แน่นอนครับผิวจะไม่ตึงอย่างนี้ นะครับผม นี่ผิวจะไม่ตึงอย่างนี้แน่นอนครับผม นะครับมันจะไม่ตึงอย่างนี้ และความเก่าของกระไหล่เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่า เหรียญนี้กระไหล่ใหม่หรือเก่านะครับผมมันจะมีคราบ หิ้งครับคราบหิ้ง นี่ครับ นะครับ จะมีคราบหิ้งนะครับ ดู อันนี้บล็อกจีวรแลบนะครับ จีวรแลบดวงไหนดวงนี้ครับ นี่ครับนี่จีวรจะแลบออกมาตรงนี้นะครับ นี้ก็กระไหล่เดิมนะครับแต่กระไหล่มันลอกครับเลยเห็นนิกเกิลนะครับผม ครับเขาจะชุบนิกเกิลก่อนครับแล้วค่อยมาทำกระไหล่ชุบนิกเกิลแล้วค่อยมา ทำกระไหล่ ไปอีกรอบนะครับ2ชั้นนะครับผม อย่างนี้ก็หลุดหน่อยนะครับกระไหล่ ครับวันนี้ไม่ได้มีเหรียญทองแดงไม่ดูเลยครับ มีแต่พวกกระไหล่นะครับผมฝากกดติดตามด้วยไว้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ครับถ้าสอนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนมากผมจะสอนพวกเบสิกเหรียญนะครับ แป๊บนึงนะ นี่ครับอันนี้ เห็นคราบไหมครับเขาเรียกว่าคราบน้ำทองนะครับ เป็นแบบนี้คราบน้ำทอง นะครับ คราบน้ำทองแต่จะไม่แพงเท่าน้ำมันก๊าซนะครับ จะไม่แพงเท่าน้ำมันก๊าซนะครับ ดูได้เลยครับ นี่บล็อกวงเดือนเหมือนกันนะครับแต่หลังไม่ติดนะครับ แต่ต่อไปจะมาให้ดูขอบตัดนะครับผม จะให้ดูขอบตัดนะครับขอบตัดของรุ่นนี้เป็นยังไงครับ นี่ครับ ขอบตัดรุ่นนี้บางทีก็ไม่ขาดนะครับผม เหรียญขอบตัด รุ่นนี้ครับ บางเหรียญก็ฉีกขาดบางเหรียญก็ไม่ขาดนะครับ แต่ก็ต้องมีรอยนะครับผม เห็นไหมครับ ถ้าไม่ชัดขอโทษด้วยนะครับผม ที่ผมก็มือใหม่ด้วยครับโอ้ย นะครับ ดูขอบตัดทีเหรียญแล้วกัน อย่างนี้จะเห็นชัดหน่อย จำง่ายๆเลยนะครับผมถ้าขอบตัดฉีกขาดอย่างนี้นะครับ ฉีกขาดคือมันหยาบครับนี่ เป็นเส้นๆฉีก นะครับเจออย่างนี้ จับให้ไวนะครับผม จับให้ไวนะครับ จำไว้เลยนะครับ เจออย่างนี้จับให้ไวนะครับตัดอย่างนี้ นี่รอยอย่างนี้ จับให้ไวนะครับผมเจอตัดอย่างนี้จับให้ไวนะครับ บอกไว้เลยนะครับผม ถ้าไม่จับจะเสร็จคนอื่นนะครับ อุ๊ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยตัดอย่างนี้นะครับ แท้แน่นอนนะครับผม ส่องยากนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ตัดจะฉีกขาดเห็นไหมครับ ทุกเหรียญจะต้องฉีกขาด อันนี้ก็ฉีกขาดเห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าไม่ชัดขออภัยด้วยนะครับ มือใหม่ครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ฉีกขาดนะครับ เนี่ยเหมือนมีรอยฟันหนูนะครับ มีอย่างนี้แท้เลย นะครับผม มีอย่างนี้แท้เลย ไม่ต้องส่องนานครับ มีอย่างนี้ จับได้เลยครับ มีอย่างนี้นะครับ ครับ ครับฉีกขาดเห็นป่ะครับ ดูได้เลยครับ แล้วมาดูของเก๊นะครับ ของเก๊เป็นยังไงครับ ของเก๊อย่าไปส่องนานนะ มันติดตานะครับ นี่คือเหรียญของเก๊ครับ จำไว้นะครับ ถ้าพระเลี่ยมทองนะครับ พระเลี่ยมทอง โอ้ย พระเลี่ยมทองหมอบ เอาพระเก๊หมอบเสือหมอบเนี่ย มาเลี่ยมทอง พลิกด้านหลังนะครับผม มีรอยถอดอย่างนี้นะครับ รอยถอดบอก รอยถอดเนี่ย คือวางเลยนะครับ วางได้เลย วางให้ไวเลยนะครับ ถ้ามีอย่างนี้คือวางเลยครับ เห็นไหมครับ ว่าเหรียญแท้จะไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีอย่างนี้ครับ แล้วดูขอบตัดนะครับ เห็นไหมครับ ขอบตัดมันไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ นี่ไม่อยากให้ส่องนานนะครับ เดี๋ยวมันติด เห็นไหมครับ ขอบตัดของเก๊ซะส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเส้นเลย เส้นแบบเส้นลงมาลงมาลงมาเลย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แล้วดูของแท้นะครับ ของแท้ เห็นไหมครับ ของแท้มันขาดอย่างนี้นะครับ ผมจะให้เปรียบเทียบขอบตัดเอานะครับ ว่าของแท้ เห็นไหมครับ ฉีกขาดมันจะเป็นเส้นอย่างนี้เลย เส้นอย่างนี้เลย เส้นอย่างนี้เลย เส้นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย เส้นอย่างนี้เลยนะครับ เส้นอย่างนี้เลย ถ้าของแท้นะครับ ของแท้เป็นเส้นแล้ว แล้วดูของเก๊นะครับผม ของเก๊นะครับ ของเก๊เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย มันไม่เป็นเส้น มันไม่ฉีกนะครับ นะครับ มันไม่ขีดนะครับผม นะครับ แล้วดูพื้นผิวเหรียญนะครับ ว่าผิวเหรียญเนี่ยมันตึง ของแท้นะครับ ผิวเหรียญมันตึง เนี่ย เป็นเส้นๆอย่างนี้เลย เป็นเส้นอย่างนี้เลยนะครับ หน้าคมนะครับดูตัวอักษรนะครับ ดูครับคมมาก แล้วดูผิวเหรียญกับตัวอักษรนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ตึงนะครับ ไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับผมหน้าตาก็เพี้ยนแล้วนะครับ หน้าเพี้ยนเหรียญบวมคือวางเนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่หน้าหลวงปู่ของแท้นะ แคปไปได้เลยนะครับผม นะครับผม นะครับ วันนี้ก็มีให้ดูประมาณนี้นะครับ นะครับ เหรียญเสือหมอบมีด้วยกันนะครับ บล็อกจีวรแลบบล็อกวงเดือน ขอบขยัก นะครับ ประมาณนี้นะครับ บล็อกวงเดือนจะเป็นยังไงเดี๋ยวสอนให้ดูนะครับ บล็อกวงเดือน จะมีตรงนี้นะครับ วงเดือนจะมีตรงล่างเสือเห็นไหมครับ ไปกล่องจะหล่น จะมีตรงล่างเสือเห็นไหมครับ นี่คือวงเดือนหน้านะครับวงเดือนหลัง อันนี้ไม่ติดนะครับ วงเดือนหลัง อันนี้นะครับ วงเดือนหลัง อันนี้ วงเดือน อันนี้จีวรแลบนะครับ จะแลบออกมาตรงนี้นะครับ ส่วนบล็อกขอบขยัก นะครับ นิยมพอๆ กับจีวรแลบนะครับ นิยม นะครับ นิยมพอๆกันครับ จะมีขอบขยัก เป็นอย่างนี้ เป็นขยักครับ ขยักขยักไปเลย ตรงนี้นะครับ สองข้างนะครับ แล้วก็มีโค้ดกสิกรนะครับ สร้าง 2,200 สร้าง 2,520 เหรียญนะครับผม ตอกตรงหลังเลยครับ แต่เหรียญนั้นจะหายากกว่านะครับ เพราะสร้างน้อยนะครับผม วันนี้ก็มีประมาณแค่นี้นะครับผม นะครับ วันนี้ก็มีประมาณแค่นี้นะครับผม ก็ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้นะครับผม ฝากช่องเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ